นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็คิดดีนะ คือให้รัฐมนตรีคลังให้รัฐมนตรีพาณิชย์ให้รัฐมนตรีต่างๆ ไปลงพื้นที่ให้เห็นสภาพพื้นที่ เห็นสภาพแล้วเป็นยังไง กลับมาปุ๊บ ปรากฏว่าแม่งก็มีแค่นโยบาย ปลอดดอกเบี้ยแค่ปีเดียวอีควาย แล้วประชาชนเขาจะฟื้นตัวทันไหมจะฟื้นตัวได้อย่างไร และประชาชนเนี่ยเขาจะสามารถในการที่จะดำรงชีวิตได้อย่างไรอีควาย แล้วประชาชนเนี่ยแค่แสนเดียวเนี่ยเขาจะเอาไปฟื้นบ้านเขาได้ยังไงเขาจะไปล้างบ้านเขารอดไหมแล้วเขาจะเอาไปพลิกฟื้นในการที่จะสร้างอาชีพใหม่ได้อย่างไรอีควายอีโง่แล้วหาดใหญ่ส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อค้าแม่ขายแล้วกู้เงินแบงก์มาทั้งนั้นอีสึงตึ้ง แล้วมันไม่ใช่แค่ ธนาคารของรัฐธนาคารของเอกชนไอ้พวกไฟแนนซ์ไอ้พวกอะไรต่างๆ ที่คนเอาของไปตึงไอ้โรงจำนำอะไรต่างๆ มึงจะต้องขนองค์ยพทั้งหมดมา แล้วก็ war room แล้วประชุมกันทีเดียว เข้าใจไหมไอ้พวกคนรวยทั้งหลายในการแก้ไขปัญหาให้คนลำบากยากจนเนี่ย มึง get หรือเปล่า ไอ้พวกที่ มีการปล่อยดอกสูงอะไรทั้งหลาย ไอ้พวกไฟแนนซ์ทั้งหมด ไอ้พวกที่นะเอารถไปจำนำเอาบ้านไปจำนองทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกที่ดอกสูงดอกต่ำไม่ถ้าเป็นสถาบันการเงินอะไรก็ตามที่แต่ปล่อยกู้เนี่ยซึ่งอยู่ในประเทศไทยตามกฎหมายนอกกฎหมาย มึงต้องประชุม war room มันทั้งหมด โดยใช้รัฐมนตรีคลังเนี่ยกำกับนโยบาย แล้วเอาธนาคารแห่งประเทศไทยมาควบคุม รวมทั้งไอ้สมาคมธนาคารก็จะต้องให้การส่วนร่วม มึงต้อง war room และประชุมทีเดียว เข้าใจไหมคะท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณจัดประชุมพรุ่งนี้มะรืนนี้ เรียกสมาคมธนาคารมาทุกธนาคาร เรียกธนาคารแห่งประเทศไทยมาประชุม เรียกกรรมการบอร์ดธนาคารทุกที่มา เสร็จแล้ว เอาบยสบสยมา ธนาคารรัฐสถาบันการเงินทั้งหมด เอามา war room เสร็จแล้วถามเขาว่าเขามีอะไร ที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชน ธนาคารแต่ละธนาคารสถาบันการเงินไฟแนนซ์ทั้งหมด เขาจะผ่อนปลนให้กับประชาชนได้อย่างไรบ้าง1 2 3 4จากนั้นก็ให้นโยบายเขาไป แล้วก็แลกเปลี่ยนนโยบายกัน แล้วเอานโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยช่วยครอบ เข้าใจไหมคะ ท่านนายกรัฐมนตรี และท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง